สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้านี้เราจะศึกษาจากพระธรรม เลวีนิติบทที่สิบเจ็ดนะคะข้อที่สิบถึงสิบสามนะคะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าถ้าคนอิสราเอลหรือคนต่างด้าวคนใดผู้อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเจ้ารับประทานเลือด เราจะตั้งหน้าต่อสู้บุคคลผู้รับประทานเลือดนั้นและจะไล่เขาออกจากชนชาติของตนเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวอยู่ในเลือดเราได้ให้เลือดแก่เจ้าทั้งหลายเพื่อใช้บนแท่นบูชาเพื่อจะลบมลทินของเจ้าทั้งหลายเพราะว่าโลหิตเป็นสิ่งที่ใช้ลบมลทินเพราะชีวิตเป็นเหตุเพราะฉะนั้นเราจึงได้พูดกับคนอิสราเอลว่าห้ามคนใดในพวกเจ้ารับประทานเลือดหรือคนต่างด้าวผู้อาศัยท่ามกลางเจ้าก็ห้ามรับประทานเลือด เมื่อคนอิสราเอลหรือคนใดหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขาไปล่าสัตว์หรือนกหรือรับประทานอาหารก็ให้หลั่งเลือดของมันออกและเอาดินกลบนะเช้านี้ หัวข้อที่บอกว่าห้ามกินจริงหรือนะคะ ในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเอ็ดเนี่ยได้มีการ พูดถึงรายการอาหารที่พระเจ้าบอกห้ามกินซึ่งเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้กับคนอิสราเอลกฎหมายของการกินอาหารซึ่งรวมถึงไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นแมลงเป็นสัตว์ หรือว่าของสิ่งต่างๆนะคะกฎหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจนำมาเพื่อใช้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนอิสราเอลนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของกฎหมายที่เรื่องการกินเนี่ยใช้สำหรับคนอิสราเอลเท่านั้นนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ต่างๆเหล่านี้ก็สิ้นสุดลงแล้วเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงประกาศว่าอาหารทุกชนิดสะอาดแล้วนั่นเองนะคะการที่พระเจ้าห้ามกินเลือดสัตว์นั้นมีเหตุผลสำคัญอยู่สองประการก็คือหนึ่งเพราะว่าชีวิตของสัตว์ทุกตัวอยู่ในเลือด แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือเลือดมีไว้สำหรับการลบมลทินบาปของคนอิสราเอลนั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเลือดกินได้หรือว่ากินไม่ได้นะคะ คนที่บอกว่าเลือดกินไม่ได้นั้นเพราะว่าพระคัมภีร์หลายๆตอนมีคำสั่งบอกว่าห้ามกินเลือดนะคะไม่ว่าจะในปฐมกาลเลวีนิติหรือพระธรรมหนึ่งซามูเอลก็ได้พูดว่าห้าม เลือดเป็นสิ่งที่ห้ามกิน ซึ่งประเด็นของคนกลุ่มนี้ก็คือว่า จริงๆเขาไม่ต้องทำตามบัญญัติแล้วนะแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าให้เหตุผลบอกว่าอะไรคะ ในพระธรรมเลวีนิติบอกว่าเลือดคือชีวิตคนกลุ่มนี้ก็เลยไม่กินเลือดนั่นเอง แล้วก็มีข้อสรุปจากสภาเยรูซาเล็มสำหรับผู้เชื่อในยุคแรกมีการสรุปออกมาว่าห้ามกินเลือดนะคะมีกฎออกมาในพระธรรมกิจการบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบนะคะ และสำหรับพี่น้องที่บอกว่าเลือดกินได้นะเขา ในในพระธรรมกิจการในพระธรรมมาระโกบทที่เจ็ดนะคะพระเยซูพูดว่าอาหารที่กินเข้าไปแล้วไม่ได้ทำให้เราเป็นมลทินนะแล้วก็ในพระธรรมกิจการบทที่สิบเปโตรเองได้รับนิมิตเกี่ยวกับอาหารที่เขาห้ามกินนะแล้วก็พระเจ้าพูดบอกว่าสิ่งที่ กินนั้นอย่าเรียกว่ามลทินเพราะว่าพระเจ้าชำระทุกอย่างหมดแล้วนะคะ แล้วก็อาจารย์เปาโลเองก็ยังบอกกับเราด้วยว่าเรามีอิสระจากธรรมบัญญัติแล้วอย่าตัดสิน กันและกันเกี่ยวกับเรื่องของการกินนะคะ และอาจารย์เปาโลก็บอกว่าการกินอะไรก็ไม่ได้สำคัญเท่าเรากินอย่างไรต่างหากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นคริสเตียนมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่งกินเลือดไม่ได้เพราะว่าเลือดคือชีวิตส่วน คนที่บอกว่ากินได้เพราะว่าเลือดเป็นอาหารไม่มีมลทินนั่นเองนะคะ แต่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสี่สอนเราว่า พี่น้องผู้ที่เชื่อในพระเจ้าผู้ที่เติบผู้ที่เ เชื่อในพระเจ้าก็ไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เพียงพอในเรื่องของความเชื่อหรือการดำเนินชีวิตนะคะเพราะจริงๆแล้วอาหารทุกชนิดสะอาดแล้วเมื่อเราโมทนาขอบคุณพระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดไม่เป็นมลทินแล้ว แต่สำหรับพี่น้องบางคนที่เขาเองยังไม่ได้เติบโตในเรื่องความเชื่อหรืออาจจะมี เหตุผลบางสิ่งบางอย่างก็ตาม ถ้าเรากินอาหารที่ ทำให้พี่น้องเหล่านั้นสะดุดหรือว่ามีความขุ่นเคืองใจหรือรู้สึกว่าเขาไม่ได้โอเคกับสิ่งที่เรากินนะเพื่อไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้เป็นที่สะดุดกับพี่น้องในสิ่งที่เรากินในสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะสำหรับคริสเตียนเราในยุคนี้ก็ขอหนุนใจว่าแน่นอนเรามีอิสระในเรื่องการกินพี่น้องเราสามารถรับประทานอะไรก็ได้ แต่ตราบใดที่สิ่งที่เรากินเข้าไปนะดื่มเข้าไปทำให้พี่น้องของเราสะดุดในเรื่องความเชื่อทำให้เขาสั่นคลอนในเรื่องความเชื่อเราก็ไม่ควรจะกินนะเพื่อเห็นแก่ความเชื่อของพี่น้องต่างๆเหล่านั้นเราขอบคุณพระเจ้าที่ ปัจจุบันเรามีอาหารเยอะแยะมากมายที่เราสามารถจะรับประทานได้เพราะฉะนั้น ถ้าเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรากิน และกินสิ่งที่เรากินมันทำให้คนอื่นสะดุดทำให้คนอื่น ขุ่นเคืองใจเราก็ไม่ควรจะกินนะเราก็เปลี่ยนมากินอย่างอื่นที่มันมีคุณค่าทางสารอาหารและมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราเองที่มีคุณค่าทางอาหารอย่างอื่นนะประเทศไทยเรามีอาหารเยอะแยะมากมายที่สามารถสามารถเลือกรับประทานได้เพราะฉะนั้นก็ขอหนุนใจแน่นอนเราไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติต่างๆต่างๆเหล่านั้นแล้วแต่ว่าสิ่งที่เรากินในเมื่อมันมีผลต่อความเชื่อของคนอื่นเพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่ควรจะกินนะเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนใจพี่น้องผ่านถ้อยคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ว่าเราเองควรเลือกที่จะกินเพื่อเห็นแก่ความเชื่อของคนอื่นก็ขอพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นที่หนุนใจเตือนเราทั้งหลายในเรื่องของการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของการกินนะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่ทรงเตือนสอนเราทั้งหลายถึงแม้ว่าเราจะมีอิสระจากธรรมบัญญัติ เรามีอิสระในการกินการดื่มก็ตามแต่ขอพระเจ้าโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิต ในเรื่องของการกินการดื่มของเราให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระนามของพระเจ้าและให้ชีวิตของเราไม่เป็นที่สะดุดแก่พี่น้องของคนอื่นเช่นเดียวกันเราอธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน เพื่อที่เราเองจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ